ข่าวต่างประเทศที่ทั่วโลกติดตามก็คือกรณีอิสราเอลกับอิหร่าน จับตาดูว่าอิสราเอลเนี่ยจะเอาคืนอิหร่านในรูปแบบไหนบ้าง
อืม
หลังจากที่บอกว่าจะเอาคืนแน่นะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้มีรายงานข่าวต่างประเทศนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยมีทางเลือกหลายทางในการตอบโต้กับอิหร่าน
ค่ะ
นะไม่ใช่โจมตีทางอากาศอย่างเดียวนะ
อืม
ยังมีอีกหลายทางนะ Time of Israel อ้างแหล่งข่าวครม.สงครามของอิสราเอล อาจจะเอาคืนอิหร่าน ทั้งรูปแบบการโจมตีในหรือนอกอิหร่านก็ได้
ค่ะ
นะ การทอดเวลาเนี่ยให้ฝ่ายตรงข้ามคาดเดา นะแล้วก็กระวนกระวายใจไปก่อน
อืม
ทางเลือกที่อิหร่านอาจใช้ที่อิสราเอลอาจใช้โต้ตอบอิหร่าน มีอันไหนบ้าง
อืม
นะ การโจมตีทางอากาศ อันนี้เป็นทางหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะระบบป้องกันภัยทางอิหร่านเนี่ยด้อยกว่าระบบของทางอิสราเอล แล้วก็สอง ทำสงครามไซเบอร์ ซึ่งถ้าโจมตีทางอากาศนะช่อง 12 ของสื่ออิสราเอลเนี่ยคาดการณ์ว่าบ่อน้ำมันอิหร่านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เป็นไปได้นะ
อืม
โอ้พูดอย่างนี้เนี่ย จะกระทบราคาน้ำมันอีกแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะสำหรับ การวิเคราะห์ของสื่อต่างชาตินะ
อืม
แล้วถัดมาช่องทางสงครามไซเบอร์
ค่ะ
นะสงครามไซเบอร์ก็ โลกไซเบอร์มันสามารถที่จะแฮ็กเข้าไปแล้วก็ทำสงครามแล้วก็ก่อความเสียหายได้จริง ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานปั๊มน้ำมัน โรงงานอุตสาหกรรมหรือภาคส่วนพลังงานอื่นๆอีกอันหนึ่งก็คือปฏิบัติการซ่อนเร้นการลอบสังหารอย่างเงี้ยการวินาศกรรมอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะหรือแม้กระทั่งการทูตนะซึ่งใช้มาตรการ sanction ใช้มาตรการกดดันหนักขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้ทางเลือกในการตอบโต้อิหร่าน ที่นักวิเคราะห์ต่างชาติในรายงาน
ก็ดูว่าอิสราเอลจะใช้วิธีไหน
จะใช้วิธีไหนและจะใช้เมื่อไหร่
หรือใช้ควบคู่กันไปหลายวิธี
แล้วก็มีรายงานฮะว่าอิสราเอลเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการพบปะกับผู้นำในยุโรปนะครับ
ค่ะ
เดวิดแคเมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมันแอนนาเลนาแบร์บ็อกนะเดินทางไปเยรูซาเล็ม
ค่ะ
และได้พบปะกับประธานาธิบดีของอิสราเอลแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของอิสราเอล รายงานระบุว่ามีการหารือกรณีที่อิหร่านเนี่ยโจมตีอิสราเอล
อืม
นะคาดกันว่าจะมีการขอแรงสนับสนุน นะ โดยที่ฝั่งของ อังกฤษกับเยอรมันเนี่ยจะพยายามขอให้อิสราเอลไม่โต้ตอบ
เยอรมันค่ะ แน่นอนเพราะว่ายุโรปกลัวได้รับผลกระทบเต็มๆค่ะโดยเฉพาะเรื่องพลังงานนะคะ
กลัวได้รับผลกระทบ แต่อิสราเอลทางการเมืองถ้าเขาไม่โต้ตอบเขาจะมีปัญหาทางการเมืองในประเทศ
อา อา
ว่าโอ้รัฐบาลนี่มันอ่อนแอนี่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าโจมตีโต้ตอบแน่นอนนะ
อืม
ก็จะมีผลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ
ค่ะ
รวมไปถึง ขยายวงสงครามด้วย
อืม
อเมริกาที่ก่อนหน้านี้ออกตัวว่าไม่เกี่ยวกับฉันนะ
ค่ะ
จะปล่อยทิ้งจริงหรือนะอันนี้เป็น การเดินสายเพื่อที่จะพูดคุยกันนะ ในขณะเดียวกันอิหร่านทีนี้ฝั่งอิหร่านบ้าง อิหร่านเนี่ยก็เตรียมพร้อม นะ Wall Street Journal สื่อของสหรัฐนะอ้างแหล่งข่าว ที่เป็นเจ้าที่ซีเรียและอิหร่านว่า ฝั่งอิหร่านเนี่ย กำลังเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีของอิสราเอล
อืม
มีการเรียกเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาทางการทหารกลับจากซีเรีย
ค่ะ
นะคือก่อนหน้านี้สถานทูตเขาถูกอิสราเอลเนี่ยโจมตีก่อนในซีเรีย
ค่ะ
นะแล้วเขาค่อยเอาคืนแล้วเขาก็หยุดเพราะเขาไม่ต้องการก่อสงคราม
ใช่ ค่ะ
เขาต้องการตอบโต้ให้เห็นเท่านั้นว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้
อา
แต่อิสราเอลเนี่ยกำลังจะอ้างว่าเฮ้ยมาโจมตีฉันฉันจะเอาคืนแกอีก
จะเอาอีกรอบหนึ่ง
นะ อิสราเอลเนี่ยบอกว่า ถ้ามีการโจมตีอิสราเอลอีกอิสราเอลก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับ
อืม
นะแล้วจะเป็นการตอบโต้ โดยในเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม
อืม
นะ อาจจะไม่ถึงกับตอบโต้ทันที
อืม
นะแต่ จะเป็นการตอบโต้อย่างสมน้ำสมเนื้อ นะ อันนี้คือทางอิหร่าน
ค่ะ
นะก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะตอบโต้
ค่ะตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังละค่ะเตรียมนะคะไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการโจมตีทั้งทางเรือนะคะก็ออกเดินทางเพื่อไปปกป้องเรือพาณิชย์ของอิหร่านในทะเลแดงค่ะ
ครับ แล้วก็ AP กับ The Times of Israel เนี่ยรายงานว่าผู้นำอิหร่านนะฮะ
อืม
ได้ ออกมากล่าวระหว่างเป็นประธานพิธีสวนสนาม เป็นการทำพิธีสวนสนามของกองทัพอิหร่าน ซึ่งจัดประจำทุกปี ประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซี ก็ประกาศว่าถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านอีกแม้แต่นิดเดียว อิหร่านจะเปิดปฏิบัติการตอบโต้ครั้งใหญ่และหนักหน่วงที่สุด นะ แล้วไรซี่ยังตำหนิประเทศต่างๆที่พยายามปรับความสัมพันธ์มาเป็นระดับปกติกับอิสราเอลฮะ
อืม
เพราะอิสราเอลทำกับอิหร่านขนาดนี้โจมตีสถานทูตขนาดนี้ แล้วยังพยายามที่จะไปช่วยอิหร่านช่วยอิสราเอลอีก
ค่ะ
นะ นี่ครับอันนี้คือการสวนสนามนะในประเทศอิหร่านนะฮะ ก็จับตาดูฮะว่าสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
แน่นอนหลีกเลี่ยงผลกระทบทางอ้อมต่อไทยเราไม่ได้ ทั้งเรื่องพลังงานนะ รวมไปถึงถ้าขยายไปถึงเรื่องการเดินเรือซึ่งอิหร่านเนี่ยเขาก็คุมช่องแคบเฮอร์มุสไว้ ต้นทุนในการเดินเรือโดยเฉพาะเรื่องปิโตรเลียมเนี่ยก็จะสูงขึ้น
อืม ค่ะ
รวมไปถึงสถานการณ์เรื่องราคาทองคำอย่างเงี้ย นะถ้าตึงเครียดขึ้นราคาทองก็จะสูงขึ้นต่อเนื่อง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ปิดทะลุ 42,000 บาท
อืม
นะทะลุ 42,000 บาทราคาทองคำเมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็สืบเนื่องจากสถานการณ์นี้ด้วยนะครับ ส่วนที่ตะวันออกกลางที่เรารายงานไปวันก่อนที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ที่มีฝนตกหนักแล้วน้ำท่วม
ค่ะ
มีภาพเพิ่มเติมนะครับ เป็นน้ำท่วมจากฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ใน ดูไบอิสราเอล
อืมค่ะ
ในอาหรับเอมิเรตส์นะ
ค่ะ
นี่คือภาพล่าสุดที่น้ำท่วมเกือบจะท่วมประตูรถ
ค่ะ
แล้วดูผู้โดยสารท่านนี้
อ๋อคุณเหมียว
เกาะอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โหตัวสั่น
เนี่ย น้องแมวฮะ
ค่ะ
เป็นผู้ประสบภัยครับ อันนี้ภาพจาก World Forum ข่าวสารต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
สนามบินดูไบเนี่ยน้ำก็ขังนะขังยาวนานด้วยนะ
ค่ะ เที่ยวบินยกเลิกค่ะ
โอ้ยกเลิกหมดเลยอะ
เดือดร้อนกัน
นะ
อ๋อนี่ช่วยขึ้นมาได้ค่ะ
สนามบินดูไบเนี่ยจะดำเนินการได้ตามรายงานก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ก็ต้องตรวจสอบกับสายการบินแต่ละสายนะครับแล้วเนี่ยดูสภาพฮะ โอ้โหเกือบมิดเลยนะ
ค่ะ
ดูสิฮะ อันนี้น้ำท่วมใน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะ
ค่ะ แล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยนะคะจากกระแสน้ำพัดน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดขึ้นค่ะต้องถือว่าฝนตกหนัก
ครับ
สุดในรอบ75ปีค่ะ
นะคือยกเลิกสนามบินดูไบนะยกเลิกเที่ยวบินขาเข้า21เที่ยวบินขาออก24เที่ยวบิน นะ มี3เที่ยวบินลงสนามบินอื่นฮะ
ค่ะ
นะ ก็ต้องเช็คนะว่าใครเดินทางสนามบินไหนยังไงฮะไปสายการบินไหนอย่างไร
ค่ะ ก็ติดค้างกันเยอะเลยนะคะไปก็ไม่ได้จะกลับจากนู่นมาเมืองไทยก็ยังกลับไม่ได้ค่ะ
ครับ โอ้ดูสิ ในเมืองแล้วเนี่ย
ค่ะ วันนี้เมื่อวันวานค่ะ
นะ
18 เมษายนนะคะจุดเริ่มต้นของการทำสนธิสัญญาการค้ากับต่างชาติต่างประเทศมีมาตั้งแต่ในช่วงของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ค่ะนะคะ 18 เมษายน ปีพุทธศักราช 2398 ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 4 ทรงลงนามสนธิสัญญาทางพระราชมัยตรีกับอังกฤษในชื่อที่รู้จักกันว่าสนธิสัญญาเบลริง หลังการขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2393 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานช่วยเหลือราษฎรด้านความเป็นอยู่โดยทรงเห็นว่าหากมีการเปิดการค้าข้าวเสรีกับชาวต่างชาติจะเป็นประโยชน์ต่อราษฎรอย่างมากประกอบกับหนังสือสัญญาทางพระราชมัยตรีและข้อตกลงด้านการค้ากับอังกฤษและสหรัฐอเมริกายังคงมีปัญหาและไม่ได้รับการแก้ไขค่ะต่อมารัฐบาลอังกฤษได้มีการส่งจอห์นเบลริงเข้ามาทำสนธิสัญญาฉบับใหม่ในปีพุทธศักราช 2398 โดยเป็นการเชิญพระราชสารของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียเข้ามาถวายพร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการเข้ามาทำสนธิสัญญาทางไมตรีทั้งนี้คณะของเบลริงเดินทางมาถึงปากน้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2398 ทำสนธิสัญญาการลงนามกันนะคะเมื่อวันที่ 18 เมษายนค่ะปี 2398 ค่ะ และแม้ว่าในรายละเอียดของสนธิสัญญาต้องแลกกับการสูญเสียอำนาจอธิปไตยทางการศาลและสิทธิสภาพนอกอาณาเขตแต่ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดจากสถานการณ์การล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกในช่วงเวลานั้นนอกจากนี้ยังทำให้เกิดการค้าเสรีไม่ผูกขาดและทำให้การผลิตเพื่อค้าเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากมีความต้องการจากต่างประเทศโดยสินค้าสำคัญที่สยามผลิตเพื่อส่งออกไปต่างประเทศนั่นก็คือข้าวไม้สักและดีบุกค่ะ ต่อมาสนธิสัญญาเบาริงก็กลายเป็นต้นแบบของการทำสนธิสัญญาทางการค้ากับประเทศต่างๆที่เข้ามาเจรจากับสยามโดยสนธิสัญญาฉบับดังกล่าวก็มีการบังคับใช้อยู่นานกว่า 70 ปีจนกระทั่งมีการแก้ไขและค่อยๆยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่ 6 หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดกระทั่งในปี 2482 ในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะเลยมีการแก้ไขและลงนามสนธิสัญญาใหม่กับประเทศโลกตะวันตกทั้งหมดเพื่อให้ทันยุคสมัยและส่งผลดีต่อประเทศมากขึ้นค่ะนี่คือวันนี้เมื่อวันวานค่ะ
18 เมษายน พุทธศักราช 2398
ใช่ค่ะช่วงรัชกาลที่ 4 ค่ะ
เป็นวันลงนามสนธิสัญญาเบาริง
ใช่ค่ะและกว่าจะมีการทำสนธิสัญญาตอนนั้นถูกกดดันเพราะว่าเรือจากต่างชาติเนี่ยเริ่มเข้ามากดดัน
อ๋อครับ บางส่วนเราจึงเสียเปรียบไง
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
นะก็สูญเสียอธิปไตยทางศาลไปบางส่วน ก็ต้องแลกแต่ว่าในที่สุดก็พยายามยกเลิก
ค่ะ ค่ะแต่ก็มอง
นะจนยกเลิกสำเร็จ
ใช่มองเห็นถึงประโยชน์มากกว่าในตอนนั้นก็เลยมีการทำค่ะถ้าคุณผู้ชมได้ชมนะถ้าเข้าไปใน
ครับ
Netflix นะคะเรื่องทวิภพจะพูดถึงรายละเอียดช่วงการทำสนธิสัญญาเบาริงด้วยค่ะช่วงรัชกาลที่
ครับ
4แนะนำ
คือเวลาเราดูประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าเราตัดสินประวัติศาสตร์จากปัจจุบันเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยไปยอมเสียเปรียบเขาได้ยังไงแบบนั้นในยุคนั้นนะยอมได้ยังไง เราต้องนึกถึงบริบทณขณะนั้น
ค่ะ สถานการณ์ตอนนั้นค่ะ
เรามีอำนาจต่อรองแค่ไหน ต้องนึกถึงตอนนั้นด้วย
ค่ะ
มันจึงจะยุติธรรมกับประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะเพราะบริบทตอนนั้นมันไม่เหมือนตอนนี้ นะแต่นี่คือเส้นทางประวัติศาสตร์ มีวันนั้นเราถึงมามีวันนี้ต่อมานะอันนี้คือวันนี้เมื่อวันวาน
ค่ะ ค่ะ
และพูดถึงความสัมพันธ์กับต่างประเทศนะฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ